โอเคนะคะ เราจะมาเรียนเริ่มเรียนกันนะคะไลฟ์ยัง ฮัลโหล
มันขึ้นสัญญาณไม่ค่อยดี
แล้วทำไมก็ตอบได้นะ
พี่ปูลองเปิดดูดิ
เปิดไอ้ 4G ยัง เราจะมาเริ่มอันแรก เราจะมาเริ่มหัวข้อแรกด้วยกัน
เพราะคำเราไม่อยู่
ปี 4และบีมินเทอมปลายเนี่ย มานั่งเรียนกับปี 1เพื่อที่คุณจะเก็บข้อมูล เพื่อที่คุณจะเอาไปตอบ แล้วคุณต้องตอบให้ได้ และ วิชานี้เมื่อก่อนไม่มีสอบแต่เดี๋ยวนี้มีสอบ
อ่ะ
มีสอบสำหรับปี 1ปี 4และบีมินเทอมปลาย
เท่านั้น
เท่านั้น ปี 3 ปี 4และบีมินเทอมปลายเพราะว่าคุณมาเรียนแล้วคุณต้องตอบได้อันนี้คือพี่จะบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องตอบทั้งหมด จริงๆเราต้องตอบได้ เอาล่ะ จะเริ่มถามกัน หัวข้อแรกที่เราเรียนวันนี้คือบำบัดปลดปล่อยคืออะไร บำบัดปลดปล่อยคืออะไรคะตอบค่ะ
คือบำบัดเลย
คือบำบัดและปลดปล่อยเวลาใครตอบช่วยแพนกล้อง
การรักษาแผลกับการไล่ผี
การรักษาแผลคือการไล่ผีการบำบัดและปลดปล่อยคืออะไรคะ
การ
การบำบัดคือการ
ใส่
เดี๋ยวพี่เอางี้ดีกว่าพี่จะถาม
ใครจะตอบยกมือ
ใครจะตอบยกมือใครจะตอบยกมือ วาง
ผิดก็ได้ใช่ไหมคะ
หัน
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ค่ะ ตอบค่ะ
การบำบัดคือการ
เดี๋ยวเอ๊ะทำไมต้องแกต้องยกขนาดนี้เลยเหรอแกแพนกล้องมาแบบหมุนอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวมันไม่ได้มันไปข้างหลังสุดไม่ได้
โอ้โหเนี่ยเต็มหน้าเลยแหละเต็มจอเลยอะ รู้จักกันทั้งประเทศเชิญค่ะ
การบำบัดคือการรักษาเกี่ยวกับแผลอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็การปลดปล่อยเกี่ยวกับผีอะไรเงี้ยค่ะก็คือการเยียวยารักษาบาดแผลและการขับผี
หันกลับมา มีใครจะตอบอีก การบำบัดปลดปล่อยคืออะไร ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ inner healing และ deliverance inner healing ก็คือว่าการรักษา ภายใน deliverance ก็คือว่าการปลดปล่อยเหมือนตามที่ในพระคัมภีร์บอกว่าทำไมคะ มีใครที่อ้างพระคัมภีร์ได้อิสยาห์บทที่เท่าไหร่ พระวิญญาณของพระเจ้าทรงอยู่เหนือ ข้าพเจ้าเพื่ออะไร เพื่อประกาศการ เปิดเรือนจำแก่บรรดาเชลยใช่ไหม เพื่อปลดปล่อยคนที่ถูกจองจำนี่เป็นข้อพระคัมภีร์นะสำหรับการ deliverance หรือว่าการบำบัดปลดปล่อย คือเราต้องยอมรับว่ามันมีคนเยอะที่ถูกผีผูกมัด คำถามที่สองสำคัญ จะบอกอย่างนี้นะคะว่าแน่นอนเมื่อคุณกำลังจะทำการบำบัดปลดปล่อยให้กับคน คนจะถามแน่ว่าการบำบัดปลดปล่อยคืออะไร แต่คำถามที่สองมันสำคัญกว่านั้น เดี๋ยวจะชี้ถามเดี๋ยวจะชี้รายตัวเลยนะ เดี๋ยวจะชี้รายตัวแล้วนะ มีความจำเป็นแค่ไหน ที่เราต้องรับการบำบัดปลดปล่อย มีความจำเป็นแค่ไหนที่เราต้องรับการบำบัดปลดปล่อย ถาม คุณ มีความจำเป็นแค่ไหนที่เราต้องรับการบำบัดปลดปล่อย
คือมันมีส่วนที่จะทำให้เราเติบโตกับพระเจ้ามากขึ้น
มันมีส่วนที่ทำให้เราเติบโตในพระเจ้ายังไง
คือ อย่างเช่นบางครั้งเราจะมีบาดแผลอยู่ในใจ แล้วมันจะเป็นสิ่งที่ คอยขว้างเราในการที่เราเดินตามพระเจ้าอย่างนี้แล้วเรามันจะไม่ค่อยทะลุทะลวง
ค่อยทะลุทะลวง
แล้วครับ แล้วในบาดแผลนั้นมันจะมีผีที่เขามาซ่อนอยู่ แล้วหลังจากนั้นมันจึงมีความจำเป็นที่จะรักษาบาดแผลแล้วก็ ขับไล่ผีอย่างเงี้ย
ได้ยินไหมเดี๋ยวก่อนนะ ค่ะต่อ
แต่มันมีความจำเป็นแบบว่าเราต้องรักษาบาดแผลให้หมด แล้วหลังจากนั้นเราจะขับไล่ผีให้ออกไปได้อย่างเงี้ยและเพื่อเราจะทะลุทะลวงกับพระเจ้า
อ่ะถามผู้หญิงบ้างค่ะ ถาม ยายาค่ะ ทุกคนไม่ออกกล้องค่ะทุกคนไม่ออกกล้อง มีคนติดตามแค่ 200-300 คนเอง
อาจารย์
เชิญค่ะเชิญ
ว่ามีความจำเป็นแค่ไหน
ยืนด้วยยืนด้วย เราจะได้เห็นหุ่นอันสวยงาม
มีความจำเป็นขนาดไหนใช่ไหมคะ จำเป็นนะคะจำเป็นมากเพราะว่าอย่างเช่นบางคนเนี่ยถูกรบกวนอย่างเงี้ยก็
ดังๆหน่อยนะดังๆ
มันก็เป็นอิสระด้วยทำให้เขาแบบเติบโตกับพระเจ้าได้
เขาเติบโตกับพระเจ้าได้ยังไง
ไม่เหมือนกับเขาก็เป็นอิสระจากสิ่งที่ว่ามันควบคุมชีวิตของเขา เพราะว่าอย่างเช่น ตอนแรกที่ว่าเข้ามานะครั้งแรกใช่ไหมคะที่อยากเข้ามาที่เนี่ยก็คือว่าไม่รู้ว่าตัวเองมีอะไรมาบ้างแล้วก็เมื่อแบบเราได้ผ่านการบำบัดได้อะไรเงี้ยเวลานมัสการพระเจ้ามันไม่มีอะไรมารบกวนเราแล้วเราอิสระในการนมัสการพระเจ้าอ่านพระคำก็เข้าใจ มากขึ้น จากที่แบบอ่านปุ๊บก็จะต้องหลับหรืออะไรเงี้ย มันก็เป็นอิสระค่ะ ก็จำเป็น
ค่ะขอพี่มินสักคนหนึ่งค่ะพี่ปุ๊ค่ะพี่ปุ๊
ตอบข้อสอง
ค่ะ พูดดังๆหน่อยดังๆ Stand up please
คิดว่ามันมีความจำเป็นมากเพราะว่า
แอร์ต้องเอาไปไกลแล้วแหละ เสียงเจ๊แกเบา
จริงเหรอ
จริง
พี่จำนะ มันก็มีความจำเป็นนะที่ว่าเพราะว่ามันส่วนหนึ่งมันเป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นการเคลียร์บางอย่างในชีวิตเราที่แบบ คืออะไรที่เราเอาเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องเอาออกไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีมันเหมือนกับว่าถ้าเราไม่ทำไม่มีการบำบัดปลดปล่อยมันเหมือนกับเราอยู่ร่วมกับสิ่งเดิมๆซึ่งถ้าตอนเราโอเคอยู่มันก็ไม่มีปัญหาแต่พอเราแบบเริ่มไม่โอเคหรือว่าไม่ได้ใช้เวลาคือเริ่มฟุ้งซ่านเริ่มไม่ได้ใช้เวลากับพระเจ้าเริ่มอะไรเริ่มแบบมีปัญหาเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้รบกวนเราได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราหลุดจากสิ่งที่ควรจะแบบ สมมติเรามีความเชื่อแต่ว่าพอเวลามีปัญหาเข้ามาเงี้ยมันมีสิ่งเหล่านี้มันรบกวนเราแล้วมันทำให้เราแบบ ไม่ไหวอ่ะบางทีบางอย่างมันตีขึ้นมานิสัยบางอย่างช่วงที่เราสติติดสนิทกับพระเจ้าเงี้ยแล้วแบบ เราก็ไม่มีอะไรแต่พอช่วงเรามีปัญหาเข้ามาแล้วแบบ ไม่ได้ใช้เวลากับพระเจ้าว่านิสัยเดิมๆพฤติกรรมเดิมๆลักษณะแบบที่มันเป็นบุคลิกที่มันไม่โอเคเนี่ยมันมักจะ สำแดงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นหายหายอ่ะมันไม่หายขาดอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องคอยต่อสู้
ใช่
เราต้องคอยต่อสู้กับลักษณะบางอย่างที่เราไม่อยากเป็น เคลียร์ไหมคะปีหนึ่ง มีความจำเป็นแค่ไหนปีหนึ่งเข้าใจไหมคะ มีความจำเป็นไหม คะ คำถามที่3ค่ะ อันนี้คำถามเด็ด ที่คุณต้องตอบให้ได้ คริสเตียน ที่บังเกิดใหม่แล้ว บังเกิดใหม่แล้วหมายว่าคุณมีพระเยซูอยู่คุณต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตแล้วอ่ะ แบบว่า มีความจำเป็นด้วยเหรอ ก็ในเมื่อเราก็ต้อนรับพระเยซูแล้วมีพระวิญญาณเข้ามาอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราก็มีชัยชนะแล้ว เวลาเราบังเกิดใหม่เรามีชัยชนะเราเชื่อพระเจ้าแล้ว ต้องมาบัดปลดปล่อยอีกเหรอ มันต้องมาบัดปลดปล่อยอีกเหรอ เปล่าค่ะ
ในความเข้าใจก็คือว่าส่วนของความรอดหรือความนั้นมันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณใช่ไหมคะมันทำให้เรารู้สึกว่าคือส่วนของจิตวิญญาณเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์มาควบคุมหรืออะไรก็ได้อยู่แล้ว แต่ว่าไม่ว่าชีวิตที่ผ่านมาหรือชีวิตจะต้องต่อไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเจอบาดแผลเจอกับ คือเจอกับความเจ็บปวดเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่ดีได้อย่างเงี้ยซึ่งมันส่งผลกระทบต่อจิตใจอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้รับการบำบัดปลดปล่อย ปัญหาที่จิตใจที่มันมีมันก็ไม่เคลียร์มันการดำเนินชีวิตหรือการรับใช้พระเจ้ามันก็จะแบบขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มี ใครอยู่เอาบีมิน
เจ้า
เดบบี้
ที่เราต้องบำบัดปลด
ก็มาเกิดใหม่แล้วมีชัยชนะแล้วต้องบำบัดปลดปล่อยอีกเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่า จริงอยู่เราได้รับชัยชนะโดยพระโลหิตของพระเยซูแล้ว เราไม่มีความผิดบาปในเรื่องของชีวิตนิรันดร์ในเรื่องของความรอด แต่ถ้าเราไม่บำบัดปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้นหรือสิ่งเหล่านั้นที่มันอยู่กับเรา มันฝังอยู่ในเรา เราก็ไม่สามารถมีชัยชนะได้ พระเยซูก็ยัง เดินทางไปช่วยเหลือแล้วก็ปลดปล่อยคนที่ถูกผีเข้าผีสิงในหลาย ๆ ที่ด้วยกัน การบำบัดปลดปล่อย การเยียวยาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้เราหลุดพ้นแล้วก็พบชัยชนะได้ค่ะ
โอเคกลับมานี่ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า มนุษย์เรานะคะมนุษย์เรามี หนึ่งฟังด้วยนะ เราต้องรู้อย่างนี้ว่ามนุษย์เราอ่ะ ประกอบไปด้วย3อย่างใช่ไหม3อย่างใช่ไหมนั่นคืออะไรบ้าง
ร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ
เหมือนที่เราจะรู้กัน
จิตวิญญาณ
ตลอดเวลาก็คือว่าเรามีร่างกาย ใช่ไหมคะเรามีจิตใจ แล้วเรามีจิตวิญญาณ จิตวิญญาณคือส่วนที่อยู่ในสุด สิ่งที่เป็นตัวตน เราต้องยอมรับว่าสิ่งที่เป็นตัวตนของเราจริงๆที่เป็นอย่างเช่นเป็นมินอย่างเงี้ยที่เป็นมินจริงๆเนี่ย ไม่ใช่ผมไม่ใช่หน้าไม่ใช่ตาไม่ใช่ส่วนตรงนี้ แต่ส่วนที่เป็นมินจริงๆเนี่ย คือตรงนี้ ตัววิญญาณ เรารู้ได้ยังไงว่านี่มันเป็นตัวเราจริงๆรู้ไหม ทำไมเราถึงรู้ว่าตัวจิตวิญญาณนี่คือตัวตนของเราจริงๆคือตัวตนของเราจริงๆ เพราะว่าทันทีที่วิญญาณออกจากร่างไป วิญญาณของคนนั้นออกจากร่างเขาไปปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยออกไปปุ๊บ เขามีชีวิตอีกไหม เคยเห็นคนที่นอนในโรงพยาบาลไหมแล้วจิตวิญญาณออกไปแล้วแต่ยังมีเหมือนกับร่างกายยังอุ่นเหมือนกับ เข้าใจไหมเหมือนมันเหมือนกับยังมีอะไรที่เหมือนกับยังอยู่ แล้วถึงแม้ว่านะถึงแม้ว่าเขาจะใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วมัน อันนี้อยู่ก็จริง ดูเหมือนว่าทุกอย่างในร่างกายยังอุ่นอยู่เลยคือยังดูเหมือนมีชีวิตแต่ทันทีที่จิตวิญญาณออกไปแล้ว ทันทีที่จิตวิญญาณออกไปแล้ว เขาไม่ได้รับรู้อะไรอีกเลยคือนั่นแหละก็คือตายชีวิตก็จบลงแค่นั้นแสดงว่าส่วนที่เป็นร่างกายและจิตใจนั้นไม่เกี่ยว สิ่งที่เป็นตัวตนของเราจริงๆสิ่งที่เป็นตัวตนของเราจริงๆอยู่ข้างใน ฉะนั้นพระคัมภีร์ถึงบอกเลยว่าให้เราจงประดับอะไรจงประดับตัวเองด้วย จงประดับตัวเองที่ภายในใช่ไหมจงประดับที่จิตวิญญาณไม่ใช่พยายามผู้หญิงจะบอกเลยว่าผู้หญิงสมัยนี้เราสนใจเราจดจ่ออยู่ที่ตัว ภายนอกการแต่งตัวรูปร่างเลยเราจดจ่ออยู่ที่อะไรที่เป็นเนื้อหนัง พระคัมภีร์ถึงบอกว่าอย่าไปสนใจอย่าประดับตัวเองด้วยอะไรที่เป็นภายนอก นั่นเป็นเหตุทำให้รู้ไหมว่านะพี่หนุนใจนะผู้หญิงผู้ชาย คนที่ยังเป็นโสดทั้งหลาย เวลาที่เรามองใคร คิดจะแต่งงานกับใครเลือกใครสักคนหนึ่งอย่าเลือกที่ภายนอก อย่าเลือกที่เขาพูดดีพูดเพราะอย่าเลือกที่เขาสูงสวยหรือผมยาวหรืออะไรก็ตามแต่บางคนเวลาตั้งสเปค เราตั้งต้องอย่างนี้คือภายนอกทั้งนั้นเลยอ่ะ คือเรามองหรือเราตัดสินอะไรด้วยตาฝ่ายเนื้อหนังทั้งหมดเราดูภายนอก เขาต้องเก่งหรืออะไรก็ตามแต่แท้ที่จริงเรารู้ไหมถ้าเราเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อหนังสือเรื่องว่าดอรี่ไม่มีใครรักมีใครเคยอ่านหนังสือดอรี่ไม่มีใครรัก คนที่มีบาดแผลถูกปฏิเสธ พี่หนุนใจเลยว่าไปอ่านหนังสือเล่มนี้ ดีมาก ในอีกทีนี้ใครยกมือใครเคยอ่าน แค่4 คนเองเหรอในห้องนี้ที่เคยอ่านดอรี่อ่ะ หนังสือเล่มนี้ดีมาก ใครที่มีบาดแผลถูกปฏิเสธ ใครที่มีบาดแผลที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นที่รัก พี่แนะนำเลยแม้แต่คนที่ฟังไลฟ์อยู่นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คุณมีปัญหาที่ถูกปฏิเสธ คุณถูกทอดทิ้งคุณ รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าไปอ่านหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าดอรี่ไม่มีใครรัก แล้วคุณจะพบกับความรักที่เป็นความรักแท้ หนังสือเล่มนี้ดีมากรู้ไหมสุดท้ายดอรี่เป็นเด็กที่แบบถูกทิ้งเป็นเด็กที่เกิดมาก็หน้าตาน่าเกลียด เป็นฝรั่งที่หน้าตาแบบไม่สวยอ่ะเป็นหน้าตาแบบหน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่อ่ะ หน้าตาขี้เหร่ตั้งแต่เด็ก แล้วก็พอไปอยู่สถานเด็กกำพร้าถูกทิ้งถูกแม่ทิ้งแต่เขามีด้วยกันสองพี่น้อง อีกคนนึงอ่ะหน้าตาสวยเกิดมาหน้าตาสวยเป็นพี่เขาแต่อีกคนนึงเป็นก็คือตัวเขาเนี่ยคือเขาหน้าตาอัปลักษณ์แบบน่าเกลียดแบบไม่สวยอ่ะ ฉะนั้นแม่ก็เลยไม่ค่อยจะชอบไม่ค่อยจะรักคนนี้แล้วในสุดแล้วแม่ก็เลยเอาเขาเนี่ยไป อยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แล้วพอทุกๆปีเวลาจะมีคนมารับเด็กกำพร้าไปเลี้ยงทุกคนมองข้ามเขาไปหมดเลยทุกคนมองข้ามเขาไปหมดเลยเพราะว่าเขาหน้าตา แบบไม่สวยไม่คือเป็นเด็กที่หน้าตาไม่น่ารักเลยอ่ะไม่น่าชวนมองไม่มีอะไรให้น่ามองเลยอ่ะ แต่รู้ไหม หลังจากนั้นโอ้เรื่องราวเขาเยอะมากเขาถูกเอาไปสุดท้ายแล้วเขาถูกครอบครัวหนึ่งเอาไป adopt เอาไปเลี้ยงคือถูกรับไปอยู่ดีในที่สุดหลังจากที่เขาเจอพระเจ้าแต่ในขณะที่โอ้เขาถูกทารุณเขาถูกแบบ โอ้เหมือนในหนังอ่ะชีวิตในหนังชัดๆเลยอ่ะชีวิตโชกโชนมากๆประสบกับการถูกเขาเรียกปฏิเสธซ้ำซากซ้ำแล้วซ้ำอีกพี่จะบอกเลยนะถ้าคุณเป็นโรคแบบสงสารตัวเองอยู่ถ้าคุณเป็นคนที่รู้สึกว่าฉันมันชีวิตไปอ่านหนังสือเล่มนี้ สุดยอด พี่ อ่านแล้วพี่ร้องไห้ร้องอยู่นั่นแหละร้องอ่านแล้วมัน ซาบซึ้งอ่ะซาบซึ้งในความรักของพระเจ้าไปอ่านเลยว่าคนแบบนี้ถ้าคุณคิดว่าฉันถูกกระทำฉันถูกทอดทิ้งฉันถูกอะไรต่างๆนานาจนแบบว่าฉันโอ้โหแบบมองตัวเองแล้วสงสารตัวเองอย่างหนักไปอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วคุณจะเลิกสงสารตัวเองเลยแล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยมันมีคนที่น่าสงสารกว่าเรา มันมีคนที่ถูกปฏิเสธแบบ เขาเรียกว่าปฏิเสธแบบ เยอะเยอะกว่าเราเยอะถูกกระทำทั้งถูกกระทำทั้งถูกปฏิเสธกว่าเราเยอะและ เขาสามารถกลับมาเต็มฟูด้วยความรักของพระเจ้าได้เขาทำได้ยังไง ถ้าเขาเป็นได้ฉันก็เป็นได้ แล้วเขากลับมามีชีวิตที่มีค่าได้ยังไงสุดท้ายทำเรื่องสั้นให้มันยาวเอ้ยทำเรื่องยาวให้มันสั้นก็คือว่า ในที่สุดแล้วเขาก็ถูกเอาไปเขาก็สุดท้ายแล้วเขาก็ยังไงไม่รู้พี่จำเรื่องราวไม่ได้แต่ว่าในที่สุดเขาก็เข้าไปโรงเรียนพระคัมภีร์ใช่ไหม
ใช่
เขาเข้าไปโรงเรียนพระคัมภีร์แล้วรู้ไหม ในโรงเรียนพระคัมภีร์นั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่งหล่อมาก
เรา
เป็นเขาเรียกว่าเป็นดาวอ่ะเป็นดาวของมหาวิทยาลัยหรือเป็นดาวของโรงเรียนพระคัมภีร์นั้น แล้วรู้ไหมสาวๆเนี่ยกรี๊ดผู้ชายคนนี้มาก สาวๆกรี๊ดคือเขาแบบคิดเลยคือจริงๆตัวเองก็ขี้เหร่ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเขาบอกได้เลยว่าเขาไม่มีวันผู้ชายคนนี้คือห่างไกลเขาก็ไม่อาจเอื้อมที่จะมองผู้ชายคนนี้อยู่แล้วเพราะว่าผู้ชายคนนี้คือเขาหล่อมากแล้วก็มีผู้คนที่หน้าตาดีกว่าเขาเยอะแต่รู้ไหมผู้ชายคนนี้เลือกเขา ผู้ชายคนนี้มองข้าม หน้าตารูปลักษณ์ ไปถึงเขา ผู้ชายคนนี้มาขอเขาแต่งงาน รู้ไหมพี่โอ้โห ผู้ชายคนนี้นี่เป็นคนที่มีสายตาจังเลยเพราะว่าเขาไม่ได้มองความสวยข้างนอกแต่เขามองความสวยที่ข้างใน และผู้ชายคนนี้ฉลาด คนฉลาดจริง รู้ไหมคนฉลาดจริงจะไม่มองอะไรที่เป็นภายนอกจะมองอะไรที่ข้างใน เลือกคนเลือกที่จิตวิญญาณพี่จะบอกงี้นะเพราะชีวิตหลังแต่งงานคุณจะอยู่กับจิตวิญญาณ คุณจะไม่ได้อยู่กับภายนอกของเขาคุณจะไม่ได้อยู่กับคำโอ้โลมการเอาใจหรือคุณจะไม่อยู่สิ่งนี้มันจะหายไป ยกเว้นอาจารย์พีนะคะอาจารย์พีเสมอต้นเสมอปลาย แต่คนที่รักพระเจ้า คนที่รักผู้หญิงจำไว้นะคะ ผู้ชายที่รักพระเจ้าสุดหัวใจเขาจะรักเราสุดหัวใจด้วย
Yeah.
จริงๆแต่ผู้ชายที่ภายนอกเขาดูเอาใจเราเขาดูอะไรอะไรก็ตามแต่นะณตอนนี้แต่เขาไม่ได้มีพระเจ้าเขาไม่ได้รักพระเจ้าสุดหัวใจขนาดพระเจ้าที่เขาควรจะรักสุดหัวใจเขายังไม่รักอย่าไปหวังเลยเขาจะรักคนแบบอย่างเราจริงๆพอผู้หญิงแต่งงานแล้วเราก็จะเป็นเหมือน ก็จริงๆแล้วเราก็จะเป็นเหมือนคนคนหนึ่งสำหรับเขาอะ จริงๆฉะนั้นคุณอย่าไปหวัง เหมือนกันผู้ชายถ้าคุณจะรักผู้หญิงสักคนหนึ่ง หาผู้หญิงที่มอบถวายชีวิตของเขาให้กับพระเจ้าสุดหัวใจเพราะว่าหลังจากแต่งงานแล้วคุณก็จะอยู่กับสิ่งนี้ของเขาถ้าเขาเป็นคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่มอบถวายชีวิตพระเจ้าสุดหัวใจพร้อมจะตามพระเจ้าสุดหัวใจหลังแต่งงานเขาจะพร้อมตามคุณสุดหัวใจเหมือนกัน
Yeah.
จริงๆอย่าไปหาอะไรอีพวกสวยอ่ะ
สวยจะรูปตัวไม่หอมแล้ว
ไปดูดาราดิ พอแต่งงานกับผู้หญิงสวย พอแต่งงานกับผู้หญิงสวยเป็นไงทุกวันนี้เลิกไปแต่งงานใหม่กับผู้หญิงที่หน้าตาธรรมดากันเกือบทั้งนั้น เพราะอะไรไหมพวกดาราทั้งหลายรู้ความจริงว่าไอ้พวกสวยๆเห็นมาเยอะ สวยนิสัยไม่ดีเยอะเลยแถมสวยแล้วหยิ่งต่างหากพี่อยากหนุนใจเลยนะ ให้เราเรียนรู้เราเป็นคนของฝ่ายวิญญาณเราเป็นคนเราต้องมองคนจากข้างในเราไม่มองคนเพราะว่าตัวตนจริงๆหลังแต่งงานที่จะพูดจริงๆนะหลังแต่งงานคุณจะอยู่กับตรงนี้ค่ะคุณไม่ได้อยู่กับตรงนี้ คุณจะใช้ชีวิตอยู่กับตัวจิตวิญญาณของเขาเพราะตัวตนจริงๆจิตวิญญาณจริงๆของคนมันอยู่ข้างใน ฉะนั้นหนุนใจเลยว่าเวลาคุณเลือกคู่พี่จะบอกเลยนะว่าพี่จะดูนักศึกษาพระคัมภีร์คนไหนฉลาดไม่ฉลาดพี่ดูการเลือกของเขา จริงๆถ้าคุณเลือกเฉพาะที่เขาเป็นผู้ชาย แล้วก็เราก็พอจะรู้ได้ว่า โอเคเทสของเขาแค่นี้ แต่ถ้าเขาเป็นคนที่เลือกผู้ชายที่จิตวิญญาณอะความเข้มข้นความร้อนรนจากข้างในเขาเป็นคนที่มอบถวายชีวิตเขาเป็นคนที่มีชีวิตฝ่ายวิญญาณที่แบบ ผู้หญิงคนนั้นฉลาดถึงแม้ผู้ชายคนนั้นไม่ได้ดูดีไม่ได้ดูอะไรภายนอกเพราะว่าอะไรรู้ไหมหลังแต่งงานอะเขาจะไปลุ่งหรือเขาจะไปลิ่งมันก็อยู่ที่ตัวตนข้างใน ถ้าผู้ชายคนไหนมอบชีวิตของเขาแบบให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะ บอกเลยว่าปลายทางเขาลุ่งแน่เพราะพระคัมภีร์พูดว่าไง เหล่าสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหยใช่ไหมแต่ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นบรรดาคนที่ยำเกรงพระเจ้าลูกหลานของเขาขอทาน เหมือนอาจารย์วอเตอร์ เริ่มต้นรับใช้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ตอนนี้แกบอกว่ามีบ้านไม่รู้กี่หลัง อยากจะหาขายบ้างเพราะมันเยอะดูแลไม่ไหวเห็นไหม เหมือนที่บอกเมื่อวานถ้าใครที่เลือกทางแคบ ยอมลำบากเลือกทางแคบไว้ก่อน ปลายทางของคุณจะกว้าง แต่ถ้าคุณตัดสินใจเลือกทางกว้างฉันไม่อยากจะต้องทนทุกข์หรือฉันไม่อยากจะต้องฝืนต้องฝ่าหรือไม่อยากจะลำบากไม่อยากจะอะไรมากมายคืออยากสบายว่างั้นเถอะอยากจะสบายอยากตามใจตัวเองอยากอะไรก็ตามแต่ปลายทางของคุณจะแคบ จำคำนี้ไว้นี่คือสิ่งที่ผู้รับใช้ที่พระเจ้าใช้ยิ่งใหญ่ทั้ง3คนฝากมาที่ทำอันนี้เป็นเรื่องจริงนะที่เราต้องตัดสินใจ โอเค กลับมาที่นี่ ฉะนั้นจิตวิญญาณสำคัญ แล้วก็ผู้ชายที่คนนั้นที่เลือกดอลลี่เขาเลือกที่จิตวิญญาณรู้ไหมเขาเลือกเขามองเห็นจิตวิญญาณมองทะลุภายนอก แล้วมองทะลุเข้าไปเห็นจิตวิญญาณความเร่าร้อนในพระเจ้าความร้อนรนในพระเจ้าการมอบถวายการอุทิศตัวของผู้หญิงคนนี้ แล้วผู้ชายคนนี้ก็ไม่เคยผิดหวังหลังจากแต่งงานปุ๊บผู้ชายคนนี้บอกว่าผมมี นิมิตผมมีความฝันที่ผมอยากจะไปรับใช้กับชนเผ่าที่ลึกเข้าไปในป่า ที่ไม่มีใครอยากไปดอลลี่บอกนั่นเป็นความฝันของฉันเลย เพราะว่าฉันตั้งแต่เกิดมาฉันเป็นคนที่ถูกทอดทิ้ง คนปฏิเสธคนหันหลังให้ตลอดและฉันมีหัวใจที่แบบเมื่อพระเจ้ารับการ เมื่อรับการเยียวยารักษาจากพระเจ้าแล้วอ่ะเขามีความฝันว่าเขาอยากจะไปแตะ บุคคลกลุ่มคนที่ไม่มีใครเอา คนที่โลกไม่เอาแล้วเขาเข้าไปกันทั้งสองสามีภรรยาเขาไปลึกอยู่ในป่า ไปใช้ชีวิตกับคนเหล่านั้นเขาบอกว่ามิน่าล่ะทำไมฉันเกิดมาหน้าตาแบบ ขี้เหร่ ตั้งแต่เด็กเพราะว่ากลุ่มคนที่ฉันไปรับใช้ด้วยนะขี้เหร่ทั้งเผ่า แต่คุณรู้ไหม เพราะฉันถูกเยียวยาเพราะฉันถูกรักษาเพราะฉันถูกฝึกมาในด้านนี้ฉันก็เลยสามารถรักคนพวกนี้ได้ ไปดูดิหน้าตาไปดูในรูปเลยในหนังสืออะชนเผ่าอะเห็นไหมเห็นรูปในหนังสือไหม หน้าตาก็พอๆกันกับ ก็ไม่ได้จริงๆจริงๆดอลลี่ก็ไม่ใช่ว่าขี้เหร่เนาะแต่สำหรับฝรั่งเขาคงมองเราขี้เหร่มั้งพี่ไม่รู้เหมือนกันนะ คือจมูกแบบนี้หน้าตาแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คงจะแบบขี้เหร่สำหรับฝรั่ง ไปอ่านซะ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าดอรี่ไม่มีใครรัก สำหรับคนทั้งหลายที่เรา รู้สึกว่าเรามีวิญญาณแห่งการถูกปฏิเสธเราถูกทอดทิ้งเราไม่เป็นที่รัก เรามีวิญญาณสงสารตัวเอง เราถูกทิ้ง โดยพ่อหรือแม่หรืออะไรก็ตามแต่ตั้งแต่เล็กๆไปอ่านหนังสือเล่มนี้ซะ หนังสือเล่มนี้จะช่วยคุณ จริงๆขอหนุนใจนะ เราต้องพยายามหาหนังสืออะไรที่มันช่วยตัวเองด้วยโอเค10 โมง ตอบคำสุดท้ายจะตอบคำถามนี้ก็คือ เวลาที่เราเชื่อหรือเรารับเชื่อ ส่วนนี้ที่เป็นจิตวิญญาณที่อยู่ข้างในเราที่เป็นตัวตนเราจริงๆเนี่ย จะรับความรอดพระเยซูจะเข้ามาอยู่ที่นี่ พระเยซูหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ ในตัวจิตวิญญาณเข้ามาร่วมกับเรา แต่วันนี้เป็นส่วนที่ใช่ไหมพอวิญญาณเราออกจากร่างปุ๊บเรายังเหลืออะไรทิ้งไว้
จิตใจ
ร่างกาย จิตใจคือส่วนของไหนทายซิ
ร่างกาย ส่วนที่สอง
จิตใจเนี่ยส่วนของตรงไหน
อารมณ์ นิสัย
อารมณ์ความรู้สึก
ความคิดอารมณ์นิสัย
การตัดสินใจ
สมอง
รู้ไหมจิตใจจริงๆโอ้ฉันเจ็บใจ ไอ้เจ็บใจจริงๆมันไม่ใช่ใจไม่ใช่ใจนี่แต่จริงๆมันเจ็บที่นี่ เพราะว่าสมองของเราอ่ะมันมีส่วนของรู้ไหมสมองเป็นจริงๆตัวสมองจริงๆมันส่วนที่ควบคุมจิตใจอารมณ์อยู่ที่นี่หมด เราถูกควบคุมมาจากตรงนี้ความคิด เข้าใจไหมเวลามาซาตานโจมตีเรามันโจมตีทางความคิด ฉะนั้น เวลาที่ผีมารซาตานมันเข้ามาอยู่หรือมันเข้ามารบกวนเราได้เนี่ยพระเยซูอยู่ที่นี่ มีคนคำถามสุดท้ายมีคนถามพี่ว่าพี่เจอคนกวนๆแบบอยากจะกวนอ่ะ ถามพี่ว่า มีพระเยซูอยู่แล้วทำไมต้องขับผีแล้วผีอยู่ตรงไหนแล้วถ้าเรามีพระเยซูพระเจ้าเข้ามาอยู่ในเราแล้ว ผีอยู่ได้ยังไงผีอยู่ได้ยังไง วิญญาณชั่วอยู่ได้ยังไงพี่ก็เลยถามเขากลับว่าอะไรคนที่เชื่อพระเยซูแล้วยังกินเหล้ายังดูหนังโป๊ได้ยังไงยังทำบาปได้ยังไง เข้าใจไหม ก็คุณมีพระเจ้าที่บริสุทธิ์อยู่ในคุณแล้ว แล้วคุณไปกินเหล้าไปทำบาปคุณดูหนังโป๊ได้ยังไง ตอบไม่ได้จบเงียบ เพราะเขาว่าทำ คนถามมาเรารู้ดี เพราะว่ามันเป็นคนละส่วนกันเข้าใจไหมถ้าเราจะบอกว่าอ่ะคริสเตียนทุกคนที่มีพระเจ้าแล้วเราจะไม่มีผีแล้วอ่ะนะคริสเตียนที่มีพระเจ้าเราก็ไม่ทำบาป เราไม่คิดชั่ว เราไม่โกรธเพราะพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ยิ่งใหญ่ควบคุมเราแล้วเราไม่ทำสิ่งเหล่านี้ คำถามคือเรายังทำอยู่ไหม ทำ เพราะอะไรนี่เป็นคำตอบที่เป็นคำตอบเดียวกัน ก็คือว่าจิตวิญญาณของเรารับความรอดรับการไถ่แต่ว่าจิตใจและร่างกายของเรามันเป็นส่วนอีกส่วนหนึ่งเราต้องยอมแล้วมันแยกกันนะมันแยกกัน มันแยกกัน ฉะนั้นเนี่ยเพราะว่ามันแยกกันแน่นอนเพราะเวลาที่เราตาย เราบอกอ๋อคนนี้ตายจากโลกนี้แล้ว เราไม่ได้เอาร่างกายกับสมองใช่ไหมเราไม่ได้เอาส่วนของสมองร่างกายไปด้วยนี่ เพราะส่วนที่เป็นของร่างกายมันก็อยู่บนโลกก็ต้องทิ้งไว้ที่โลกแต่ส่วนที่เป็นจิตวิญญาณก็กลับไปสู่พระเจ้าฉะนั้นตราบใดก็ตราบนั้น วิญญาณก็สามารถอาศัยอยู่ในร่างกายในความคิดในสมองของเรา แต่ว่ามันไม่สามารถที่มีชัยชนะเหนือจิตวิญญาณของเราได้ นี่คือคำตอบว่าคริสเตียนที่บังเกิดใหม่มีพระเจ้าแล้วเชื่อพระเจ้าแล้วทำไมยังต้องบำบัดปลดปล่อยเพราะเราต้องไล่ผีที่อยู่ ในส่วนของร่างกายและจิตใจและสมองของเราออกไปนะคะโอเค หวังว่าปี 4แล้วก็ผู้ที่เหลือจะตอบได้นะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ากลับมาอีกจะถามอีก โอเคค่ะให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่